วันก่อน พรรคเพื่อใคร ไปจับมือกับพรรคภูมิใจใคร โดยไม่คิดเลยว่าก้าวไกลจะคิดยังไง มาวันนี้ บอกว่าจะมาขอโทษก้าวไกล ขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษทำไม พูดมาได้ ว่าถ้าขอโทษแล้ว ก็ขอให้ก้าวไกลโหวตให้ จะขอโทษทั้งทียังมีข้อแลกเปลี่ยนเลย อย่างนั้นก็ไม่ต้องมาขอโทษหรอก มันเหมือนละครหลังข่าวเลยนะ พระเอกไปมีเมียน้อย ไปรักกันอย่างหวานชื่น ไปดื่มน้ำพระจันทร์ ปล่อยให้นางเอกอยู่กับบ้าน นอนร้องไห้ทุกคืน โทรไปพระเอกก็ตัดสาย มาวันนี้จะมาขอโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไป รู้ว่าทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ แต่จะให้ทำยังไงได้ ตัณหาราคะมันลุมเล้า ก็เลยต้องมีใหม่ แล้วมาขอให้ไปแสดงความยินดีด้วย จะมาขอให้เซ็นใบหย่าให้ คำว่าเป็นคนดี กับคำว่าโง่เหมือนควาย มันเป็นเส้นบางๆจริงๆนะ ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์